มาเด้อเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแอดสิแกงขนุนได้ยายแอดบ่มีอันชะอม ยายแอดบ่มีอันใบชะพูเนาะยายก็ต้องมาเอา ผักกาดเขียวใส่ ใส่กระดูกหมูจ้ะนี่กระดูกหมูยายแอด แกงกินคนเดียวเนาะช่างมันเนี่ย อันนี้อัน ขนุนนะจ้ะแกงขนุนจ้ะ แกงขนุนจ้ะ ยายลืมบอกว่ายายใส่มะเขือเทศเด้อ มีมะเขือเทศแล้วมีขนุน มีผักกาดเขียว อันนี้แล้วแต่แต่พี่น้องสิใส่เด้อใส่ชะอมกับไอ้ใบชะพูมันสิแซ่บแต่ว่า อยู่เมืองนอกมันไม่มีนะจ๊ะต้องใส่อย่างนี้เนาะ นี่จ้ะ ใส่แค่นี้ละจ้ะ ถ้าเรามีชะอมเรามีไอ้แบบผักอีเลิศใส่อร่อยจ้ะ น้ำยายแอดก็เดือดแล้วเด้อเดี๋ยวยายจะใส่กระดูกหมูเข้าไปจ้ะ ยายจะใส่กระดูกหมูเข้าไปเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำเดือดปุดๆๆแหละ นี่ยายจะใส่กระดูกหมู อันนี้สุดท้ายเดี๋ยวจะมาขนุน ขนุนเนี่ยไอ้กระป๋องเลยเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้ มะเขือเทศ ยายไม่มีผักชะอมยายไม่มีผัก ใบอีเลิศ ใบใบอีเลิศก็คือ ผักอีเลิศเนาะเออใช่ จ้ะ ยายแอดใส่กระดูกหมูแล้วยายแอดก็ใส่ขนุนลงไปต้มก่อนเนาะ จ้ะเพื่อนๆ ให้กระดูกหมูกับไอ้นี่มันเปื่อยๆเวลาเราตักเข้าปากมันมันนุ่ม ฟันมันจะได้ไม่โยกอ่ะเนี่ย เนี่ยไอ้กระดูกอ่อนๆอย่างเงี้ยยายก็เคี้ยวไม่ไหวด้วยเนี่ย เนี่ยยายกลัวฟันมันร่วงด้วยเนี่ย แล้วก็ต้องเอา กลับทิ้งถ้ายายไม่ต้มนิ่มๆนะเพื่อนๆมันต้องต้มแบบแบบนิ่มๆเลยอ่ะ นะแกงขนุนเด้อเพื่อนๆอร่อยนะ บ้านเราอ่ะมีขนุนเยอะแยะน่ะ นี่ แต่ขนุนยายแอดอะดกดก แต่คนชอบกินอยู่แล้วไง ไม่ชอบกินสุกนะเพื่อนๆชอบกินขนม เอามาแกงเอามาซุป แกงอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆเหมือนพวกแขกพวกอะไรเขากินเนาะ เออมาเลเซียศิลปินเขากินเขาจะเอาไปต้มแล้วไปเปื่อยต้มใส่อะไรก็ได้ เอามากินกับขนมปังจ้ะ อร่อยจ้ะ เนี่ยเราต้องรู้จักอาหารเนี่ยเขาส่งนอกนะคะ เนี่ยขนุนอ่อนเนี่ย เนาะ ของอร่อย แต่บ้านเราคิดว่ากิน ไม่อร่อย แต่บ้านเราไม่รู้จักทำอาหารนั่นแหละค่ะ แต่คนเมืองนอกเขาทำจ้ะพวก อินเดียเขากินนะเขากินประจำเลยเด็ เหมือนยายแอดไปสิงคโปร์เนี่ย มีแต่แกงผักเลยเด็เพื่อนๆ เพราะเขากินเจไง เขาไม่กินเนื้อกันในส่วนส่วนมากครึ่งของ จะเลยครึ่งมั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์กินกินเจจ้ะ กินเนื้อมันจะไม่ไม่มีไม่เยอะจ้ะแต่มันก็มีแต่ผักแต่แกงผักแกงผักเราก็ทำแบบแบบแบบชอนั่นแหละแบบคนกินเนื้อนั่นแหละค่ะเราก็ทำแบบนั้นแหละจ้ะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่เนื้อแค่นั้นเองเอาแกงมา ทำเองเหมือนก็ยำผักเหมือนก็เออ ยำเออ หัวปีลาบหัวปี เอ่อลาบขนุน ต้มขนุนแกงขนุนเนี่ยค่ะเอากินกับขนมปังอะค่ะเพื่อนๆที่อาหารที่เราคาดไม่ถึงอะมันมันทำ กับพวกอาหารเจอร่อยมาก เนี่ยแอดกินมาหมดแล้วจ้ะ แอดก็เลยต้องกิน กับข้าวพวกนี้ได้จ้ะ ยายแอดก็มา ใส่มะเขือเทศเข้าไป ใส่มะเขือเทศเข้าไปเลยเพื่อนๆ จะลง เดี๋ยวฟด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 อะไรไปทีนะ ใส่ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวกินจ้ะ ทำงาน ยังทำงานไม่เสร็จจ้ะ ยังเหลืออีกสองคนมาเลย ทำกับข้าวไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันหิว ก็มานึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียว พอ กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กินได้จ้ะ ทีนี้ก็มาใส่ผักลงไปเนาะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไป ใส่ชะอมกับใบชะพลูอ่ะอร่อยจ้ะ แกงขนุนเราใส่ใบใบชะพลูอร่อย ชะอมก็ได้จ้ะ แกงนี้ก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ นี่ เราดูผัก กวางตุ้งก็ใส่ได้จ้ะเพื่อนๆเพราะกวางตุ้งเป็นผักสีเขียวผักอันไหนที่มันไม่เปื่อยง่ายอ่ะเพื่อนๆเอามาใส่ได้แต่คะน้าใส่ไม่ได้แล้วมั้ง ไม่อร่อย ผักกาดก็ใส่ไม่ได้ไม่อร่อย ถ้าได้ไฟเชื้อพลูชะอม ใส่แป๊บเดียวก็ยกขึ้น อร่อย แกง แกงขนุนจ้ะ แกงขนุนใส่กระดูกหมู มะเขือเทศ นี่ เท่านี้ก็ได้แล้วจ้ะแกงขนุนจ้ะใส่กระดูกหมูใส่มะเขือเทศเนี่ยอันนี้ขนุน นี่จ้ะขนุน กระดูกหมู พอมะเขือเทศเปื่อยมันก็จะออกสีนี้เลยจ้ะเนี่ยสีสวยมาก ก็ใส่ผักกาดเขียวเยอะไม่มีไอ้ใบ ไอ้นี่ ไม่มีใบเชื้อพลูกับไอ้ ชะอมจ้ะถ้าได้แล้วก็อร่อยนะเนี่ยค่ะ อร่อยนะน่ากินไหมคะ มาเด้อ มาเอาสูตรแยดเนี่ยอร่อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เด้อเพื่อนๆยายแอดมาแกงขนุนกับกระดูกหมูให้ชมแต่ยายแอดไม่ได้กินเด้อจ้า นี่ ดูว่าตาจะพาไปทะเลสาบไหม จะไปเดินเล่นทะเลสาบจะได้ไปไหมเนี่ยวันเนี้ย ปีนี้ยังไม่ได้ไปเลย summer เนี่ยจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็กระโดดโอ้อร่อยกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวอ่าอร่อยจ้าบ๊ายบาย